ดีทุกท่านค่ะนำพาทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน ที เอ็ม เอฟ พลังขับเคลื่อนสังคมสื่อสร้างสรรค์ Media Community ครั้งที่ หก ค่ะ ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ค่ะ เราก็ได้นำผู้สร้างแรงบันดาลใจค่ะ ทั้ง เจ็ด ท่านจาก สาม โครงการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการความสุขของผู้ค้นพบค่ะ โครงการหัวใจเราเท่ากัน และโครงการ ดี โอ Idol พลังบันดาลใจ ไว โอ นั่นเองค่ะ
ขอยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่งานในวันนี้ งานในวันนี้นั้นมีวัตถุประสงค์ที่จะจัดขึ้นเพื่อเป็นการเปิดพื้นที่ให้เด็กเยาวชน ครอบครัว และภาคีสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ กิจกรรมสื่อสร้างสรรค์และสร้างความร่วมมือระหว่างกัน ซึ่งจะทำให้เกิดพลังประสานระหว่างความรู้หรือทักษะ ความสร้างสรรค์และความร่วมมือของสังคมในลักษณะ สาม ประสาน ได้แก่ อันที่หนึ่งก็คือพลังความรู้ knowledge นะครับ อันที่สองก็คือพลังสร้างสรรค์หรือที่เรียกว่า creativity และ สาม พลังสังคม community ครับ งานในวันนี้จะจัดในรูปแบบ Talk Show นะครับ เป็น TMF Talk ดังนั้นในวันนี้เราจะมีวิทยากรหลายท่านนะครับ เราจะพาทุกท่านไปร่วมกันเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์มุมมองของวิทยากรเหล่านี้ ในการใช้ชีวิตท่านจะมาแบ่งปันประสบการณ์และแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับชีวิต
ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในฐานะของผู้รับทุนด้วยกันกับพี่ประสานอิงคนันท์ได้แลกเปลี่ยนค่ะว่าในมุมมองของผู้ผลิตอะค่ะเรามีวิธีการคิดงานยังไงจะมีวิธีการพัฒนางานของเราต่อไปยังไง
การได้มีโอกาสมาได้ฟังประสบการณ์โดยตรง ก็จะได้รับรู้ถึงความรู้สึก รับรู้ถึงอารมณ์ต่างๆ จากบุคคลต้นแบบเหล่านั้นนะครับ เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจนะครับ เพื่อที่เราจะได้เห็นพวกเขาเป็นต้นแบบ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของเราได้อย่างมีคุณค่าครับ
เราควรมาเติมความสุขเล็กๆน้อยๆรอบตัวเรานะคะ ให้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สำหรับมอบให้กับตัวเราเอง คนในครอบครัวและสังคมได้นะคะ
ดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ ได้แลกเปลี่ยนมุมมองสร้างแรงบันดาลใจนะคะ แบ่งปันประสบการณ์ของตนเองด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็ได้มีโอกาสค่ะ ได้รับฟังรวมถึงแลกเปลี่ยน เอ่อ เรื่องราวดีๆค่ะกับ speaker หลายๆท่านนะคะ
อยากจะให้เห็นคุณค่าของตัวเองเยอะๆอะค่ะแล้วไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น แต่ละคนก็จะมีเสน่ห์มีศักยภาพมีความสามารถที่เป็นแบบของเราอะค่ะ
พอเราเห็นว่าชีวิตมันมีคุณค่าเนี่ยเขาก็ออกแบบในการที่จะทำอย่างไรให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยอยู่ได้แล้วก็ตัวเองก็มีความสุขด้วยนะครับ
ผมก็อยากให้ทุกคนลองออกไป ออกลองออกไปเจอปัญหาครับ แล้วมันก็จะพบกับว่า เฮ้ยปัญหาเนี่ยมันแก้ได้นะ มันไม่ใช่ปัญหาที่ไม่มีทางแก้
ทำนะครับทำโดยที่ไม่ได้หวังหวังสิ่งตอบแทนอันใดนะครับ แล้วก็สิ่งตอบแทนนั้นนะครับ มันก็จะเกิดกลับมาหาตัวเรา
จุดเปลี่ยนเรื่องความยากจน จุดเปลี่ยนในการที่เรามีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยนะครับ แต่มันส่งผลให้ปัจจุบันเราเนี่ยนะครับ ได้มีโอกาสต่างๆหลายเรื่องนะครับ โอกาสนะครับ การเปิดบริษัท โอกาสในการทำงานสังคมในการลุกขึ้นไปช่วยเหลือคนนะครับ
นะคือทันไม่เคยโทษประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายค่ะเพราะทันเชื่อว่าในทุกวิกฤตมันมีโอกาสให้กับชีวิตของตัวเองเสมอแต่แค่ว่าเราอะอย่าอย่าเป็นคนที่เจอวิกฤตแล้วรอให้โอกาสเข้ามาหาเราเสมอคือทันมองว่าเมื่อเราเจอวิกฤตแล้วอะเราจงสู้กับวิกฤตต่อไป
สิ่งที่เราเลือกเกิดไม่ได้อาจจะเป็นความพิการ แต่สิ่งที่เราสร้างได้คือ เราขจัดความพิการด้วยหัวใจของเราเองอะค่ะ
เราเป็นคนแก่แต่เราต้องเห็นคุณค่าก่อน แล้วเราถึงจะนำส่งคุณค่านั้นต่อต่อไปให้กับคนข้างนอกได้
ถ้าเราเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้เราก็จะผ่านมันไปได้ เหมือนที่พี่จิ๋มวิ่งผ่านร้อยโลมาได้ พี่จิ๋มเชื่อว่าตัวพี่จิ๋มเองทำได้ ทุกคนก็ต้องทำได้เช่นกันค่ะ
ได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆมาเยอะมากเลยค่ะ อย่างคุณทันเราก็เคยได้ยินเรื่องของเขามานะคะ ถ้าเป็นเราเราก็คงทุกข์มากๆ แต่พอได้เห็นเขามีความสุขเรารู้สึกว่าเขามีมุมมองต่อชีวิตได้ดีมากๆเลยค่ะ
ชอบที่คุณสุชาติพูด เรื่องเกี่ยวกับรับผู้พิการเข้าทำงานนะคะ รู้สึกดีมากๆ อยากให้มีอย่างนี้อีกหลาย ๆ ที่รู้สึกว่าคนพิการก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร เขาก็มีความสามารถในตัวเองมาก ๆ เลย